เอ้า พูดนะสี่ลูกเลยสี่หน่วยเลย ห้าเนาะหก อันนี้ออกด้วยจ้ะ ดอกงามอ๋อจุ่มนี้งาม เก็บไว้นะสนิโอ้ อ้าวโซนครับผมตอนนี้เมื่อ จุ่มสองมือเลยผมป๊อเถอะ งามขนาดผมนะได้ลายได้ที่จะพี่น้องมาแล้วจ้ามีแต่ดอกงามผม โอ้ยตะกร้าบักใหญ่เด้อมานี่ถ้าว่าตะกร้าน้อยหันล้นแล้ว พอตัดขาออกแล้วได้เต็มถาดบักใหญ่อยู่ได้เลยฟางปาล์มจ้าพี่น้อง ต้องลึกต้องอันนี้ออกด้วยจ้ะ ดอกงามขนาดเก็บหัวเช้าๆ ไปฝากลูกจ้ะพี่น้อง ยังพอได้เก็บอยู่ได้จ้าคน คนก็หลายหลาย มัน เห็ดกันเลย เพิ่นกินแต่เห็ดปวกบ่ ดอกรุ่นนี้เราพอได้กิน
ที่เห็ดเพาะบ่
แม่น พูด อ๋อจุ่มนี้งาม เก็บไว้นะสนิโอ้ อ้าวโซนครับผม ดีแซ่บเลยรุ่นนี้ เอามีดมาบ่ได้ตัดเด้ เอาเก็บเพิ่นคนหลายพวก โอ้ดอก ตัวน้อยหลายเนาะออก ไม่เสีย นี่รุ่นนี้
อืม
อืม นั่นเป็นไข่อะบดีแซ่บ โอ้นะ เห็ดออกธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดฟางปาล์ม เพราะเพิ่นเอาขี้จะลายมาถมมาเห็ดปุ๋ยเนาะสานิมเนาะ เนี่ย โอ้กองเลย อือหือคุณนะ อืม แต่เก็บหัวจะเช้าจะได้ลูกเล็กๆขนาดนี้เลย อืม ไม่มีละ มันเลยเนาะ อ๋ออันนั้นไหม มีไหม บานเท่าดอกเห็ดล่ะ ลึกแต่อันนี้ อืมเก็บก่อนนะเก็บดอกอยู่เนี่ย อืม อือหือ ปุ่นน่ะ นี่บ่ ดอก ดอกบไดีกินเลยหมดเลย โอ้จุ่มนี่สนิมเอาตัวนี้ก่อนเลือกตัวนี้ก่อนนี่ อือหืองามขนาดเลย เอา ปุ่นน่ะสี่ลูกเลยสี่หน่วยเลย ห้าเนาะหก งามขนาดอืม บสังเกตแล้วเราบ่เห็นป้องามขนาดเลย มีแต่รุ่นพอดีเก่งแล้วนะ
เพิ่นดำ
อืม มีไหม
นี่บ่ต้องป้าไปจุ่มนี่
เป็นริมเหรอ
เออนั่นน่ะ
โอ้ยปุ่นน่ะ อือหือ ปุ้ยปุ่นน่ะงามขนาดนั้น ไปขุดเห็ดก็อยากไปน้ำ เราคานอยู่ห้อง อืม แม่เราว่าดองเป็นได้ล่ะ อาจารย์นี่
ไม่รู้
นี่แม่เราว่าดองเป็น เดี๋ยวดองให้กินแล้วอะ ก็อร่อยมันนี่แหละ
ลูก ลูก
อืมจุกงามมันอะ เดี๋ยวนะก่อนนะก่อน เก็บเลยนะ ป้าจุ่มนี่แห้งไหล ดอกงามขนาดไหน มันจะไข่เนาะไปเก็บตอนเช้าแบบนี้มาเก็บตอนเช้า ไปเก็บช่วงบ่ายๆช่วงนี้จะออกจาก อืมงามขนาด อืมบางบานมันไปเนาะ ตัวจุ่มก็ยัง ป้าโถเนาะสะออนนะสนิม ธรรมชาติเราเป็นวีๆเลยแหละ
อืม อืม ก็ลอกเฮาท่านฮะ
อืม
เอาถ่ายส่งที่เจ้าเบิ่งฮะ
โพดแหละ จุ่มก็ยังไงเด็ก ตัวยังงามอยู่ตัวนะ อือหือเป็นหวีเลยตอนนี้เอ้ย จุ่มสองมือเลยตัวป้าเถอะ อืม งามขนาดคนนะได้หลายได้ที่จะพี่น้องเลย อ๋อ ตัวนี้เป็นหวีเลยคนเฮ้ยเดี๋ยวขอสักจุ่มก่อน โอ้โห
มึงดูนี่
ฮะแม่นบ่
เพิ่มมึงดูอ่ะ
โอ้ยข้างล่างก็ยังเสียนี่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย หักมาเลยจานจานหักมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำแล้วปกก่อน พูดแล้วอืมเก็บเลย ลึกคุณนะ อือ งามขนาดเลยบ่ขนาดมาแต่เศร้าดิเนี่ยนาง
อืม
แต่อยู่นี่เพิ่นจะเอาไปขายดิจ้ะพี่น้อง พี่น้องทางอิสลามเนาะเพิ่นเก็บไปขายเนาะสนิมเนาะโลจักบาทนะ
สี่สิบ
โลสี่สิบ โอ้เปื่อยแล้วจ้ะเนี่ย ไข่เฮ็ดหรือไข่ห่านอันนี้ ปอโท ปอโทบักใหญ่เลย เท่าน่ะ อือหือสองสนิมเอ้ยพุ่นน่ะ อือหือแต่ละกอง ก็ถึงคนบกเขาสิเป็นแบบนี้เลยพี่น้องจ้าเนี่ย โอ้ป้าทุกคนแค่งามภาษานี้เว้ย อันนี้สนิมเก็บมาไว้ โอ้ยงามขนาดบนตัวนี้นะ อืมเดี๋ยว อือหืออวบขนาดเลย เป็นสามอันบ่จาน
นี่ดิ
เอาเก็บแล้ว
นี่ดิ
ข้างล่างก็ยัง
นี่ดิ
เอาเก็บ
มันไข่นึ่งได้นี่
เหรอ
มันแฝดนะ
เหรอ อืม พูดนะได้หลายจะพี่น้องโอ้แต่ไข่งาม ที่ใด โอ้จุ่มน้อยๆ นี่แหละพอดีแกงแซ่บเห็ดเพาะเลยเลยเนี่ย แกงใส่น้ำมันแล้วนาง ฮะไม่กินข้าวเหรอคะ ไม่กินข้าวเหรอ อ่ะไปแล้ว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 ไปไหนอีกอะไปไหนอีก มานี่เลยเร็วๆลูกแล้วคุยกับแม่ก่อน เฮ้ยไปแล้วพลมาสนแล้วบ้านละจ้ามีแต่ดอกงามๆพล โอ้ยตะกร้าพังไงเด้อมานี่ถ้าว่าตะกร้าน้อยหันล้นแล้ว แต่ซ้ำนี่ก็ยังพายเงะพายเงี้ยนอยู่ จ้า พอตัดขาออกแล้วได้เต็มถาดบักใหญ่อยู่ได้เนี่ย ส่งไปให้ลูกจ้าพี่น้อง พลังงานตัดขา <laughs> จ้าคลิปนี้ก็ฝากไปสำเร็จจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่ต้องกดสาวลูกในเด้อจ้า ขอบคุณหลายจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้าที่เข้ามารับชม คลิปของบ่ต้องกดสาวลุงจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง